สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุโขทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Jack Channel นะครับผมมื้อนี้ครับพี่น้องถ้า สิพามาปลูกหญ้าครับยามมื้อแลง อากาศกำลังดีครับพี่น้อง ประมาณสามโมงสี่โมงแลงแล้วครับ นี่ครับ ที่ปลูกหญ้าแพงโกล่าครับ ให้นี่นั่นน้ำมาดีกว่าหมู่แล้วก็สีลมกว่าหมู่ สีเหยียบเอานะครับคาดเลยครับบ่ไถครับผม ไปครับพี่น้องบ่รอช้าครับมันสิครับไป ครับพี่น้องครับหลังจาก เอ่อไถเสร็จแล้วครับว่าแม่นไถดอกพี่น้องคาดเหยียบเอาครับเพราะว่าดินดินมันลมอยู่ล่องใส่ไถเบิ่งครับไถได้ตั้งเทิง ข้างล่างกับบ่ได้ติด นะครับบ่ได้ไถพี่น้องเบิ่งตอนรถติด <laughs> ครับพี่น้องเรียบร้อยครับบัดที่นี้เอาหญ้า เอาหญ้ามาห้อยไว้แล้วก็รอให้น้ำมันแห้งเองครับเพิ่นว่า ไปซื้อน้ำเพิ่นมันก็ว่า น้ำก็ปล่อยให้มันแห้งเองโลดซั่น ก็คือว่าฝนสิบ่ตกอีกแล้วพี่น้อง แต่น้ำก็หลายอยู่แต่ก็ มันก็เหี่ยวพอดีเลยพี่น้องไปพี่น้องค่ำแล้วครับ มา ปลูกให้มันแล้ว เงินแต่งงานครับพี่น้อง เฮ็ดแบบ รวดเร็วเฮ็ดแบบง่ายๆ พี่น้องมาข้างในบ้าน อันหญ้าซื้อมาแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง นี่ครับ หญ้าแพงโกล่านะครับ เขาก็ย้ายไปแล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าย้ายรถที่พี่น้อง ว่าแต่จะให้มัน จะให้มันเป็นกลุ่มซะ ก็ย้ายย้ายก็เหยียบบ่เป็นหยัง ต้องเหยียบลงดินไว้ให้ดี เป็นคือเขาปลูก หญ้านี่เทื่อแรกที่ครับพี่น้องปลูก <coughs> หลายอยู่พี่น้องสาม สามกระสอบครับ ปลูก พี่น้อง เอา พี่น้องครับขออนุญาตปลูกแล้วเดี๋ยว พ่อยายแล้วเดี๋ยวมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม มืดแล้วย่านบ่ทันนะครับผม ไปไปเบิ่งตอนแล้วเลยพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับมืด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 ครับเฮ็ดงาน มืดตืดตืดตาครับพี่น้อง ทับดินเรียบร้อยครับซองเห็นบ่บุ อันย้ายย้ายไว้ ครับพี่น้อง ต้องย้ายย้ายไปแล้วก็เหยียบใส่ตมไว้ครับหญ้าเกิดง่ายอยู่หรอกครับพี่น้องแพงโกลานะครับผม หญ้าแพงโกลานะครับปลูกให้งัวกินก็ได้ให้แพะกินก็ได้นะครับผม แล้วก็ที่ปลูกรอบที่แล้วคือหญ้าเนเปีย ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่บุคือนี่แม่นถ่ายอยู่แหละพี่น้อง บัดที่นี่นะครับ ก็สิเดี๋ยวรอรอเบิ่งว่าผลหลังจากการปลูกที่เป็นไดไปงานกรุงเทพมาเดี๋ยวสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้ครับจบเพียงส่ำนี้ครับมืดแล้วพี่น้องสิขึ้นบ้านแล้วขอบคุณนะครับทุกการติดตามทุกการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมพี่น้องอยากให้ไปไสมาไส เฮ็ดอีหยังพี่น้องก็คอมเมนต์ได้เด้อครับพี่น้องครับสามารถติชมเข้ามาได้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ